สวัสดีครับ AIS Play ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่การถ่ายทอดสด M150 Championship นะครับ วันนี้มากันที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดนะครับตราด FC ทีมอันดับ 2 ของตารางนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนสุโขทัย FC ทีมอันดับ 1 ของตารางนะครับไปดูรายชื่อกันหน่อยนะครับ วันนี้เจ้าบ้านมาในระบบ 3-4-3 นะครับส่วนสุโขทัยครับมาในระบบ 5-3-2 นะเอาครับเกมในครึ่งแรกเริ่มแล้วครับ สัปดาห์ที่ 3 ครับของฟุตบอล M150 Championship 2 ทีมหัวตารางนะครับที่มีคะแนนเท่ากัน สุโขทัยและก็ตราดนะครับ สุโขทัยมาในชุดสีน้ำเงินนะครับน้ำเงินเข้มส่วนตราดในชุดเก่งสีแดง อภิชาหล่อเปลี่ยนเปิดมาเสาแรกนี่ก็โอ้โหจะเปิดย้อนกลับมาครับ ไม่ดีเท่าไหร่ครับบาโบมาเรนดี้ หลอกสายตานะครับว่าจะเปิดมาเสาไกลแต่กลายเป็นว่าย้อนกลับมาเสาแรกนะครับจะให้บาโบมาเรนดี้เนี่ยได้ เปิดตัดกันเข้ามา เนี่ยครับบอลลอยมาแล้ว คือไปถึงแล้วด้วยนะครับ ขยับออกมาหน่อยครับมุมก็เปิดกว้างขึ้นนะครับ ศิลาเปิดมาเสาไกลเลยครับโอ้โหเกือบจะฮุบเข้าแล้วครับ <laughs> เกือบไปเหมือนกันลูกนี้บอลไปตกหลังตะข่ายนะครับอ้าวเก็บได้ด้วยครับคอราโดโซเรสทำทางให้ถึงด้วยครับล็อกมาหนึ่งทีเข้าซ้ายคอราโดจะยกแล้วโซอาเลสถึงก่อนไปแล้วโอ้โหถึงก่อนด้วยครับ บอลที่เข้าประตูไปแล้วแต่ผู้ตัดสินยกธงล้ำหน้าครับโอ้โห แต่ดูลูกจ่ายของคอราโดนี่ สุดๆเลยครับ ดูภาพช้าตรงนี้นะครับรับอย่างไรดูยกมาตรงนี้แล้ว โอ้โหลูกนี้นี่ถ้าบอลออกจากเท้านี่มันก้ำกึ่งมากนะครับ ก้ำกึ่งแบบสุดๆเลยครับ โอ้แต่ผู้ช่วยผู้ตัดสิน ยกล้ำไปนะครับ ดูครับยกบอลขึ้นมาครับแล้วก็ตกโอ้ <laughs> โหกลับหลังเพื่อทำแอสซิสต์แล้วถึงบอลก่อนนะครับ ส่วนอะไรครับโอ้โห คอรา โดสับแล้วดูครับจะได้เปิดเข้ามาส่วนเลสยิงโอ้โหแล้วซ้ำอีกทีนึงก็เรียบร้อยแล้วครับทีนี้1-0ครับโอ้โหตาดเจ้าบ้านขึ้นนำแล้วครับบาโบมาร์คเรนดี้ เอาจนได้ครับประตูขึ้นนำโอ้โหกว่าจะได้ครับก่อนหน้านี้มีโอกาสที่น่าจะได้ไปแล้วครับแต่โดนจับล้ำหน้า มาทีนี้นี่ไม่เหลือแล้วครับ ประตูที่2ของบาโบมาร์คเรนดี้นะครับในฤดูกาลนี้ครับโอ้โหดูครับพาบอล สับมาตรงนี้เนี่ยฉีกพาหนีมาครับแล้วเปิด ย้อยๆมาเนี่ยยิงไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่บอลก็ยังมาเข้าทางบาโบมาร์คเรนดี้นะครับที่วิ่งเติมตัวเปล่าขึ้นมา ดูตรงนี้นะครับกะว่าจะเอาให้เต็มข้อแล้วดูบาโบยิงครับ <laughs> ดูจะยิงไม่ถนัดด้วยนะครับแต่บอลก็ ยังดีพอแล้วก็อยู่ในวิถีที่จะเข้ากรอบได้ครับ เนี่ยครับ <laughs> โอ้โหกระโดดยิงครับ เอาครับนับหนึ่งแล้วครับเป็นฝั่งของตราด ขึ้นนำครับ ปีล่าสอวิ่งไปแล้วครับอ้าวเล่น เปลี่ยนทางตรงนี้เอ้าหูบอลจะ เช็ดสาอาคารเข้าไปเหมือนกันนะครับโอ้โหจังหวะที่ศิลายิงยัดเข้ามา ดูครับหลอกมาตรงนี้เนี่ยแล้วไม่จับเลยครับปั่นมาลูกนี้โอ้โหต้องชกทิ้งออกไป คือก็ไม่กล้ารับด้วยนะครับบอลมัน ลอยมาตรงนี้ครับโอ้โห เกือบไปเหมือนกันนะครับ คือบอลอาจจะลื่นด้วยอันนี้เปิดเข้ามาข้างใน ยังมงทิ้งออกไปก่อนนะครับอธิคุณ ดูจังหวะ2เอาครับ ยิงลูกนี้ยังปัดโอ้โหยังควักออกมาได้อีกครั้งหนึ่งครับทศพรโอ้วันนี้นี่ 3-4 เซฟที่เห็นชัดๆเลยครับ โอ้ ยอนเจมส์นะครับที่ได้ ปั่นเข้ามาดูตรงนี้เร็วๆเลยแล้วขึ้นมาตรงนี้แล้วซัดอีกทีหนึ่งก็ยังติดเซฟหมุนออกมาเอ้าวืดเข้าโอ้โหตัวซ้ำโอ้โหสุดท้าย แหม พอมันเล่นกลายว่าไปถึงบอลแล้วโดนเหลี่ยมไม่ดีกลายเป็นว่าไปโดนแล้วเตะทิ้งออกไปเองเลยนะครับโดยอน โอ้โหชุลมุนไปหมดตอนนี้หน้าปากประตูของทางเจ้าบ้านนะครับตราด FC น่าจะได้อีกหนึ่งเซฟด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้เกมรับของตราด เดี๋ยวดูภาพช้าตรงนี้นะครับเล่นเร็วมาจากเตะมุมเปิดขึ้นมาเนี่ยรับไม่อยู่แล้วยิงมาตรงนี้ติดบาโบแล้วกันนี่แล้วจะยิงตรงนี้ของวุกุนยองไงว่า โอ้โหไปยิงพื้นนะครับไปขุดดินครับ แทบจะจำไม่ได้เหมือนกันนะครับบอลปิชาเนี่ย อ้าว ฟรีคิกเปิดโด่งๆขึ้นมาลูกนี้ชกเอ้าไม่เข้าทางโอ้โหไป ยัดมาอีกทีของพานุวัฒน์ไฟไหลโอ้โหยิงโดนไม่ดีเยอะเลยครับ เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับดูเปิดโด่งๆให้กดดันทางอนุรักษ์แล้วไม่กล้ารับด้วยนะครับว่ามีคอลาโดที่เข้ามาพัวพัน แล้วยิงหนุนกลับมาตรงนี้นี่โอ้โหไม่ได้ลุ้นเลยครับ แล้วจบครึ่งแรกครับ เป็นตราด FC เจ้าบ้านนะครับที่ขึ้นนำสุโขทัย FC ทีมเยือน1-0นะครับ เอาละครับกลับมาชมเกมแข่งขันในครึ่งเวลาหลังกันต่อนะครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราด M150 แชมเปี้ยนชิพนะครับ เป็น ครึ่งหลังที่ ยังไม่มีรายงานการเปลี่ยนตัวนะครับครึ่งแรกเนี่ยเป็นตราดที่ขึ้นนำ1-0 1-0นะครับ <laughs> ตัดฟาวเลยนะครับ ทาง อิสริยะ ได้เซตเกมขึ้นมานะครับคอราโดแทงโชคมาตรงนี้อิสริยะถึงไหมอิสริยะถึงแล้วเปิดตัดเข้ามา บาโบ ตัดหน้าได้ด้วยครับคืนมาวาลโดพาบอลเข้ามาแล้ว เปิดย้อนคืนกลับมาไม่มีใครครับโอ้ศิลามง แถว2ยังมีอาติคุดยิงโอ้โหเข้าไปเลยครับโอ้โหมีเปลี่ยนทางนิดนึงครับ โอ้โห2-0ครับตราด FC ขึ้นนำ
แบกขึ้นมาน้อยจังหวะครับแต่จบแล้วก็ทำให้ scoreboard ครับทำงานแล้วครับ ตราด FC ครับหนีห่างเป็น 2-0 ครับจากการสับไกยิงของคนนี้ครับอติคุณบีทวมครับดูภาพช้าอีกครั้งครับต้องชมตั้งแต่วาลโดนี่ครับปั๊มหลอกจนหาจังหวะเปิดได้ครับ ศิลาโมงทิ้งก็ไม่ดีครับ อติคุณตามมาเก็บจังหวะ2แล้วก็สับไกยิงครับเรียกได้ว่ายิงได้เฉียบคมครับ แม่เหมือนจะมีฉลับอยู่นิดนึงครับทำให้ทาง อนุรักษ์ชมพูพฤกษ์เนี่ย ทิ้งน้ำหนักตัวไปอีกทางแล้วพุ่งกลับมาที่มันไม่ทันครับนี่ครับเหมือนจะโดนลีออนเจมส์ครับ โอ้โห ยิงได้มันจริงๆครับทาง อธิคุณมีทวมครับ
ลีออนเจมส์ ได้เปิดแล้วครับเอาครับมีพื้นที่อยู่เหมือนกันนะครับศิลาเปิดตัดเข้ามาโอ้โหยังสกัดของคาตาโนะบอลไม่ไปไหนครับแล้ว โอ้โหเข้าประตูไปครับไปยืนขวาอยู่ตรงนั้นแล้วบอลตกแล้วกลายไปว่า กระดอนเข้าประตูไปเลยครับ1-2ไล่ขึ้นมาแล้วครับสุโขทัย
สปอร์ตสีเรือพยายามที่จะบอกว่าตัวเองไม่ได้ฟาวหรืออย่างไรครับเพราะว่าทางออสมาโซครับไปยืนค้ำอยู่ตรงนั้นแล้วก็เป็นการปัดเข้าประตูตัวเองครับนี่ครับผู้เล่นของทาง ตราดครับ คาตาโดพยายามที่จะฟ้องผู้ตัดสินครับเดี๋ยวว่าชมภาพช้าอีกครั้งครับว่า จุดเกิดเหตุนี้ เป็นอย่างไรถึงได้ประตูนี้ครับ นี่ครับบอลยาวแล้วก็ไปถึงศิลาครับบอลข้างในครับจุดนัดพบ คาตาโดเดียสกัดได้ก่อนดีครับทศพรโอ้โห พลาดเองเลยครับเจ้าตัว นี่ครับ ไปกอดไว้แล้วก็ ปัด เข้าโกลตัวเองเลยโอ้โห ออสมันโซแกไม่ได้ทำอะไรครับแกยืนค้ำอยู่ตรงนั้นแหละครับ โอ้ทศพรต้องบอกว่าพลาดเต็มๆครับนี่ครับ ถือว่ามีโชคครับสุโขทัยโอ้โห
ครับ ปริญญาแทงมาออสมันซอ นิโคเวเลสนะครับ เปิดปั่นเข้ามาตรงนี้อ้าวได้เปิดด้วยแล้วโป่งลูกนี้โอ้โหชาร์จอีกทีเรียบร้อยครับโอ้โห2-2ครับหูกุนยองนะครับตามตีเสมอให้กับสุโขทัยได้สำเร็จแล้วครับ
เกมรุกทางกราบขวาของสุโขทัยเรียกว่าอันตรายมากครับประตูแรกก็มาจากฝั่งขวาของศิลานี่นะครับครั้งนี้จุดเริ่มต้นก็มาจากศิลาศรีกำปังครับ แล้วก็เปิดต่อให้กับนิโก้เบเลสครับ cross ไปลุ้นหน้าประตูคนที่มาเข้าฮอสก็เป็นวูกึนยองนี่ครับมาตามนัดพอดีครับ scoreboard ขยับแล้วครับนี่ครับเบเลสเปิดไปนี่มันผ่านแล้วมันโซเลยแล้วครับแต่ว่ายังมีวูกึนยองรออยู่ตรงนั้นแล้วก็จิ้มบอลเข้าไปตุงตะข่ายครับส่วนตัวทศพรศรีเรืองครับโดนจ่อๆเผาขนอย่างนี้ก็ต้องบอกว่า รับลำบากครับโอ้โหนี่ครับ เปิดไปแล้วก็จิ้มโอ้โหพยายามปัดแล้วครับทศพรแต่ว่าปัดไม่พ้นครับด้วยความแรงจังหวะที่มันประชันชิดแบบนั้นครับทำให้ทางสุโขทัยยูไนเต็ดครับตามตีเสมอได้สำเร็จเป็น2-2ครับจากวูกึนยอง
ประตูแรกของเขานะครับ ในฤดูกาลนี้เลยครับบูนยอง ปีที่แล้ว อยู่กับเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับ เอ้าบอล ต้องตามแกเอ้า อนุชิตให้ช่องนี้มาจะโอ้โห ไม่ถึงครับยังเบียดไว้ได้ดีครับธีริพล โอ้เกือบจะได้จบเหมือนกันนะครับจังหวะทางช่องมาโอ้โห วาลโดครับโอ้โหได้บอลได้พลิกแล้วครับวาลโดติดเครื่องแล้ววาลโดพาจี้เข้าตรงกลางวาลโดพาหลบมาหมดเลยครับแล้ววาลโด3-2ครับโอ้โหแซงขึ้นนำอีกครั้งครับตลาด FC
โอ้โหเรียกว่า เป็นวอลโดโชว์เลยครับจังหวะนี้โอ้โหพาแหวกให้ดีปั๊มหลอกจน ได้จังหวะเหมาะเมงก่อนที่จะสับให้ยิงครับโอ้โหแกเหลือร้ายจริงๆครับนี่ครับ ต้องชมตั้งแต่เหลี่ยมนี้ครับพลิกดีนุกูลกฤษครับพอกระชากมานิกูลกฤษก็เอาไม่อยู่ครับแล้วก็ปล่อยไป พอเข้าจังหวะนี้มีบังอยู่2คนไม่ยิงครับปั๊มหลอกแล้วก็ยิงหักข้อตุงตะข่ายครับผ่านตัวอนุรักษ์เข้าประตูไปอย่างสวยสดงดงามครับโอ้โหจินตนาการแล้วก็หัวจิตหัวใจแก ดิ้งจริงๆครับแล้วก็จังหวะจบสกอร์ของแกต้องบอกว่าคมกริบครับวาลโดซัวเรสครับ
วาลโด ให้มาแล้ว ตามมาเล่นได้ครับพิทักษ์ชัย พิทักษ์ชัยมองข้างใน ดีเลย์ก่อนนะครับเอ้าพาวนหน่อยครับแรงยังดีครับพิทักษ์ชัยย้อนกลับมาแล้วตบลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห คอลาโดครับยิงประตูขึ้นนำเป็น4-2ครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าพอได้ประตูออกนำแล้วไหลเป็นน้ำเลยครับเกมรุกของทางตราด FC ครับ ลงล็อกแล้วก็จบด้วยการโขกสะบัดของโปโรคอนราโดครับประตูที่ 4 ของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ครับแหม เรียกได้ว่า top form จริงๆครับสำหรับ คอนราโดครับนี่ครับ ต้องชมตั้งแต่พิทักษ์ชัยแกม้วนหาทาง ดิวันเจมก็ตามไม่สุดนะครับทำให้มีพื้นที่ได้ครอสเข้าไปหน้าประตูแล้วก็ได้วิ่งโฉบเข้ามาโหม่งแบบนี้ก็เรียบร้อยครับสำหรับโปโรคอราโดแม้จังหวะโหม่งจะไม่ใช่ลูกถนัดของเขาครับแต่ว่า จังหวะนี้มันไม่มีใครปรากฏก็ทำให้เขาสามารถทำประตูให้กับตราด FC นี้ห่างเป็น4-2ครับ
ถือว่าคมกริบเลยนะครับ พวกบรรดาศูนย์หน้าของทางตราดเอง เอาครับบูกุนยองได้ให้มาแล้วซัดลูกนี้โอ้โหยังติดเซฟทศพรครับโอ้โห ไม่งั้นนี่ช่วงเวลาที่เหลือนี่โอ้โหสนุกแน่นอนครับ
ต้องชมทศพรนะครับบูกุนยองครับพลิกมาสวยครับโอ้โหหลอกจะยิงครับแต่ว่าหักมาให้กับอัสบัตโซครับพยายามยิงหักมุมไปแล้วครับแต่ว่าทศพรนี่ออกมาเร็วเหลือเกินครับนี่ครับ หักข้อมาสวยครับแล้วก็ยิงแหมเหมือนจะผ่านตัวไปแล้วครับแต่โอ้โหจังหวะสุดท้ายครับ ต้องรีบเคลียร์เลยครับพนุวัฒน์ไฟไหลครับ
ยังไปได้ครับพื้นที่แคบๆยังทำสวยครับแล้วจะไปตรงนี้โอ้โหยังค่อยมาบอลโดพาจี้แล้วครับบอลโดเปิดโอ้โห บอลมีฉลับ แต่ยังไม่รอดนะครับยังติดมือทางอนุรักษ์ เอาครับอนุชิตมองข้างใน ถึงด้วยครับสุรชัย ยังปัดทิ้งออกไปได้ครับ
ถือว่า ยิงดีครับนี่ครับไม่เข้าครับแนวรับของตราดโอ้มีเวลาให้สุรชัยได้ปั่นโค้งๆได้แหละครับแต่ว่าคนที่สุดยอดกว่าก็คือคนนี้ครับ ทศพรศรีเรืองครับบินไปปัดได้อย่างสุดยอดจริงๆครับโอ้โห เหลือเกินครับทศพรวันนี้
ศิราเปิดเข้ามาได้โหม่งด้วยเอาแล้วสกิดเปลี่ยนทางยิงอีกทีได้ไหมไม่ได้ครับโอ้โหเตะทิ้งออกไปก่อนครับธีรพล ออสมันซอล <laughs> ได้เป็นเตะมุมมาครับ
ต้องเรียกว่า กระชากไว้ได้ดีอ้าว ยังไงครับพุทธศิลป์ครับ แม่เหมือนจะเป็นจุดโทษครับโอ้โหนี่ครับคาตาโดพยายามจะชี้บอกว่าโอ้โหมันอยู่นอกกรอบโอ้โห
<laughs> โอ้โห อุ้ยแต่เหตุเกิดนี่มันอยู่ข้างในนะครับ
ครับ
เหตุการณ์นี้ดูครับ เนี่ยครับ
ก็ถือว่าผู้ตัดสินทำถูกต้องครับจังหวะนี้ครับโอ้โหต้องชมออสมันโซครับแกรีบลุกแล้วก็ไปเอาบอลมาตั้งนะครับแล้วก็น่าจะเป็นคนสังหารเองครับ
ออสมันซอลครับ อยู่ที่บอลมียิงจุดโทษไปแล้วครับเกมหนึ่งครับแล้วยิงไปทางซ้ายมือของตัวเองด้านบนครับเดี๋ยวดูวันนี้ จะยิงไปทางไหนครับ ออสมันซอวิ่งเข้ามาแล้ว <laughs> เปลี่ยนทางแล้วก็เอาจนได้นะครับ ยิงไปทางขวามือของตัวเองนะครับไล่ขึ้นมาครับ3-4
เรียกว่ายิงสวนตัวของทศพรครับที่หลงไปอีกทางเนี่ยครับ ดึงจังหวะรอ ดึงจังหวะแล้วก็ยิงไปเรียกได้ว่าจิตใจแกนิ่งจริงๆครับ ประตูที่3ของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ครับสำหรับออสปันซอครับ ต้องมารอดูว่าผู้ตัดสินเนี่ยจะมีเวลา ให้เล่นอีกกี่นาทีครับเพราะว่าเวลาที่ทด6นาทีนี้หมดลงแล้วครับ
จบเกมครับโอ้โห เป็นตราด FC นะครับ เปิดบ้านเอาชนะสุโขทัย FC ไป 4-3 นะครับนัดต่อไปนะครับวันเสาร์ที่
โดย
18 กันยายนนี้นะครับตราดจะ ไปเยือน ราชประชานะครับแล้วก็ทางสุโขทัยจะได้เล่นในบ้านนะครับพบกับ ลำพูนวอริเออร์นะครับและนี่เป็นทั้งหมดสำหรับการถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับศึก M150 แชมเปี้ยนชิพนะครับ ผมเกริกชัยคุณโทแล้วก็คุณสุภเลิกษ์สีทองเขียวลาไปแล้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ